สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับช่อง APOLLO กับเกม Saint Seiya Awakening นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ตัวมู Awake เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกล่องกัน เนี่ยอีกตัวเป็น How e s t e r i a n เข้าเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไซเรนเรายังไม่ได้ Awake นะครับผม เดี๋ยวเรามาสุ่มมูกันก่อน เนี่ย skill ของมูนะครับก็เป็น skill หนึ่งเนาะที่ Awake แต่ว่าเราต้องใส่โล่ให้ตัวของมูก่อน แล้วถึงจะตีธรรมดานะฮะเราสะสมนะฮะ ดองมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันทั้งหมดเลย เราจะมาดูกันนะว่าจะได้มูกี่ชิ้นอืม ยัง อ๋อ เป็นเกราะอกของ Aquarius นะ เราได้มาหมดแล้ว อืม โอเค ผ่านไปแล้ว สิบ กล่องนะครับ ก็ได้มาชิ้นเดียวเนาะ แต่เป็นของมิว อะคอริเอ่อ คามิว นะ อ่า หมวกเกราะ อะคอริส อีกแล้ว ของคามิวเกราะแขนไซเรน เอ๊ะ เราเออ เราน่าจะยังไม่ได้นะ ไซเรนตัวนี้ เดี๋ยวยี่สิบกล่องผ่านนะ ก็ได้มาสามชิ้นนะ แต่ว่าไม่ได้มูเลย อ่า เกราะไหล่ของเจมินี่ อ๋อ เป็นของเจมินี่คานอนนะ ของเราครบไปแล้วอืม เศษ หมดไปสามสิบกล่องนะ ยังไม่ออกเลยของมู หมวกเกราะอควาเรียสอีกแล้ว ก็ห้าชิ้นแล้วเนาะ แต่ว่ามูยังไม่ผ่าน ยังไม่มาเลย ปลอกแขนอควาเรียสโอ้คามิวนี่ออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่าโล่กลมของ ไลบราโดโกเนาะ เกียร์สี่สิบกล่องผ่านนะมาทั้งหมดเจ็ดชิ้นแล้วนะครับ ก็หมูก็ยังไม่ออก ส่วนใหญ่จะออกตัวซ้ำนะเนี่ย อืมปลอกแขนของเจมินี่ หมวกเกราะเวอร์โก้ อ่ากรอไลของเลโอนะโอ้เราได้หมดหมดแล้วนะ ก็ทั้งหมดหกสิบชิ้นผ่านไปแล้วนะหกสิบกล่องนะผ่านไปเราได้มาทั้งหมดสิบชิ้น สิบชิ้นไปแล้ว แต่ก็เอ่อ ยังพอมีได้เศษของเอ้ยได้ชิ้นนะของ ตัว Ethereal How Ethereal ได้ ถ้า How เนี่ยมันน่าจะบวกหนึ่งนะครับอันนี้ก่อแขน Aquarius อีกแล้ว โอ้โหหมูนี่ยังไม่ออกเลย กลอไลเจมินี่ เออเจมินี่ซากะนี่นาเนาะเออ ไปติดเจมินี่คานอนซะแล้วเกาะแขนสกอร์เปียนนะ ได้มาสิบสามชิ้นแล้วนะมูไม่ออกเลย อันนี้เรา ก็ ผ่านครึ่งทางมาพอสมควร หมวกเลโอ กล่อไหลแคปิคอนนะโอ้ สิบห้าชิ้น เอ่อมูยังไม่ออกเลยนะออกตัวอื่นๆมาสิบห้าชิ้นละ เข็มพิษของมิโลนะ มิโร หมวกก่อเวอร์โก้ กรออกลายบ้านะ กระบองของโดโก อือหือหมดแล้วนะครับ เนี่ยได้ของไซเรนมาชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เรายังขาดอยู่ ฮาวิซิเลียนก็โอ้ก็แทบจะเปิดได้นะครับ แต่ว่ามูนี่ไม่ได้เลยนะ หนึ่งร้อยสามสิบหก กล่อง แต่ได้มาทั้งหมด สิบเก้า กล่องนะครับ เออ สิบเก้า ชิ้นส่วนเนาะ แต่เป็นตัวอื่นเท่านั้นก็เอามาย่อย เนี่ยถ้าสมมติเอาไว้ครบ ก็จะได้ค่า เอช พี บวก สี่ร้อย เนาะ แล้วก็อัตรา M Damage บวกอีก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้แต่ว่าต้องใช้ถึง หก ชิ้นเลยนะ ต้องสะสมกันหน่อย มาเรามาลองทีม ตัวมูอเวกนะ ในผู้นำ แดนศักดิ์สิทธิ์กันนะ ก็คอร์สกลางของเราเป็นการตายนะ เนี่ย ต้องใส่ให้มูก่อนนะ แล้วก็ยิงธรรมดา มันก็จะไปเพิ่มโล่นะ ให้เพื่อนร่วมทีมที่เลือดน้อยที่สุด สอง ตำแหน่ง อันนี้เราปกป้องก๊อตชุนก่อนไม่ให้โดนตราของแทนาทอส แต่มูมันก็จะแพ้ตัวปักหอกนะ ก็ต้อง ระวังเหมือนกัน อืม สี่โล่เลย แล้วมีก๊อตชุนด้วยนี่ตายยากแน่นอน อืม บึ้มทีก็เข้าโล่หมูนะ โอ้โห เขามาสับใส่โล่ของตัวก๊อตชุนด้วย อืม แล้วก็อีกทีหนึ่ง
永遠の眠りを与えてやる。
นี่ห้าโล่เข้าไปแล้วนะ นี่ อ่า ดูด damage นะ แล้วก็ บึ้ม หายนะ แทบหมดแผง
見て、鶴成長。コスモよ。
อ่ะ อีกทีนะ ระเบิดหายหมดเลยไอโอเลียเขาเร็วกว่ากิกินะฮะ ก็เลยยิงไม่ได้ เอ้ย ไอโอลอสนะ เร็วกว่ากิกิ เขาก็เลยไม่สามารถใส่ skill ได้นะ แล้วมาคู่ทั้งไอโอเลียทั้งไอโอลอสเลยด้วย เออนี่เขาใช้แปลกนะ ไม่ใช้ปักหอก ไม่ใช้ เอ่อ ผ้าคลุมนะ ใช้เป็น น่าจะเป็นเพิ่มเม็ดพลังงานเนาะ หรือว่าลดความเร็ว สักอย่างหนึ่งนะ อืม ไม่ตายนะ ทั้งโล่มูทั้งโล่กอชุนกันหมด นี่ แล้วก็อีกโล่หนึ่ง หกโล่นะ ฟันแทงไม่เข้าเลย
ここは任せて。
อื้อหือ เทอร์เนียเรา เซอร์เนียนะ เออ
これが愛です。
アイスクラウン。覚悟、星雲祈願。
อืม สี่โล่นะ โอ้แล้วรับ damage เต็มๆนะ เพราะธนานี่มันเป็น passive นะ มันห้ามใช้ไม่ได้นะ
息の根を止めてくれるぞ。受けて我がコスモ。
อื้อหือระเบิดพลัง ยกแผง
ジャクリスタルウォール。暗い鶴成長。ここは任せて。静まりなさい。
โอเคครับ ก็เท่านี้ก่อนนะ ฝากกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า